วิธีแก้นะครับ ไม่ให้เจ้าตัว Google Drive เนี่ยเปิดขึ้นมาเองทุกครั้งที่เราเปิดคอมเนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าตัวโปรแกรม Google Drive เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้กดไปที่เมนูฟันเฟืองนะครับ มุมขวามือด้านบนตรงนี้ จากนั้นไปที่เมนูแรกครับผม Preference และในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูฟันเฟืองอีกรอบหนึ่งครับผม เขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ ในส่วนของ Launch or Login ตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยจะติ๊กถูกไว้อยู่แบบนี้ ให้เรากดติ๊กถูกนั้นออกครับผม ให้กลายเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ และกดที่ปุ่ม Save สีน้ำเงินมุมขวามือด้านล่างได้เลย จากนั้นกดที่ Restart หนึ่งรอบนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆคลิกขวาไปที่ตัว Taskbar ทางด้านล่างของเรานะ ตรงที่โล่งๆ และกดไปที่เมนู Task Manager ตรงนี้ครับผม ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่เมนู Startup นะครับที่เป็นรูปเข็มไมล์นะครับ ตรงนี้ ทางด้านขวามือเนี่ยให้เพื่อนๆหาเจ้าตัวโปรแกรม Google Drive นะครับ เมื่อเจอแล้วให้คลิกขวาลงไปได้เลย และกดไปที่เมนูที่สองนะครับ Disable เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และทางด้านหลังของตัวโปรแกรม Google Drive เขาจะกลายเป็น Disable แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็กดปิดหน้านี้และไปใช้งานได้เลย คราวหน้าเมื่อเพื่อนๆเปิดคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กขึ้นมาเนี่ย Google Drive เขาก็จะไม่เปิดเองอัตโนมัตินะ วิธีนี้ทำให้เราเปิดคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเอง โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ